แสดงว่าทุกคนทำ test เนาะโอเค ใช้เวลา debug เท่าไหร่ครับ หาหาข้อผิดพลาดเกิดเปิด incident defect กลับมา หรือว่าทดสอบไม่ผ่าน tester ทดสอบไม่ผ่านกลับมาแล้วมาแก้ ใช้เวลา debug กี่วินาทีครับ ใครอะไรสิบวิ ใครใครมีสูงกว่านี้ครับ ใครสูงกว่านี้ ใครใครสูงกว่านี้สิบวิสูงสุดใช่ป่ะ เราเป็น developer เนาะดีมากเลยนะครับสิบวิทำไมนะหา debug สิบวินะครับ ในนี้ใครทำ ที ดี ดี บ้างครับ อ่า ถึงสิบวิใช่ป่ะ เอาแล้วคนที่เหลือ ไม่ทำ อ่า ทดสอบนะ แต่ไม่ทำ debug สิบวิโอเค นะดูดีดูดีนะครับ อืมผมจะเล่า ที ดี ดี หนึ่งนะครับ แต่จะไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวมีพูดจะมาพูด ที ดี ดี นะครับ อ่า ที ดี ดี มีสามสถานะ red green refactor จบ มีแค่นี้เราวนไปวนทำไปทั้งตลอดชาตินะครับ จนกว่าลมหายใจจะหมดไปนะครับ โอเค ผมชอบกฎ การทำ ที ดี ของนะ ลุงโรเบิร์ตซีมาร์ตินหรือว่า Uncle Bob นะครับเขาพูดไว้ว่านะครับ เราจะไม่เขียนโค้ดนะฮะ ถ้า test เรายัง failure อยู่ test เราไม่ผ่านทั้งหมดนะครับ ข้อสองก็คือเราจะเขียน test เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ในการที่จะทำให้โค้ดของเราที่เขียนมัน fail นะครับ ก็คือ test มันต้อง fail สัก test หนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว write เขาใช้คำว่า enough เขียนโค้ดเท่าที่จะทำให้ test ที่มัน fail อ่ะผ่าน ผมบอกว่ามันคือ simple not easy นะ มันคือเขียนโค้ดแบบ simple ไม่มองเผื่ออนาคตนะนะครับ มี test แค่นี้คุณเขียนโค้ดเท่าไหร่ให้ผ่านสามข้อนี้ นะครับ อืมนะเขาบอกว่านี่มาอีกแล้ว keyword เยอะนะครับเออ เขาบอกว่า test ครับ มันต้องเฉพาะเจาะจงครับ การเขียนโค้ดเพื่อ test นะไอเขียน test เนี่ย ต้องเฉพาะเจาะจงว่าเรากำลังจะทดสอบอะไร แต่โค้ดที่เกิดขึ้นมา ต้อง เป็นรูปแบบทั่วไปไม่ใช่เฉพาะเจาะจง นะครับ คือมัน generic นะครับ ไม่มีการ fake ไม่มีการ hard code นะครับ เพราะว่าเราเราทำมาหากินเป็น developer เนาะ มันงานของเราเราคงไม่แอบสอดไส้อะไรเข้าไปในโค้ดใช่ไหมใช่ไหมใครสอดไส้ อะไรเข้าไปในโค้ดที่ขึ้น production บ้างตอนนี้ยกมือครับ อ่าแสดงว่าเรามีความเป็น professional ในการ ทำงานของเราใช่ป่ะอ่า เราไม่โกงเนาะนะครับอ่าต่อไปไม่โกงนะนะครับ อะไรนะนะโอเค นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเริ่มจากง่ายๆก่อนก็คือ เราจะเริ่ม ทำไปทีละ step by step ด้วยแนวคิดของ ที ดี ดี นะครับ เริ่มก่อนนะครับ ด้วย นะฮะโจทย์ง่ายๆนะผมไปที่ไหนเขาก็ด่าผมนะฮะโจทย์นี้มึงเขียนอีกแล้วใครไม่เคยเขียนแก้ปัญหาโจทย์นี้บ้างใครไม่เคยไม่เคยได้ยินเลยชีวิตนี้ อ่า ที่เหลือเคยทำใช่ป่ะ ไม่เคยทำแล้วยังไงวะเนี่ย นะอันนี้มันเป็นการหัดนับเลขนะของเด็กเด็กเขาเรียกว่าเด็กเด็กอนุบาลด้วย นะฮะ ท่านหนึ่งเนี่ยนับอะไรนะหนึ่งเนาะ อ่าฮะสองอ่ะสองนับอะไรอ่ะ สองนะถ้าสามเนี่ยจะนับว่า เออสุดยอดนะฮะสี่นับสี่ห้านับ อ่าถ้าสิบอ่ะ สิบอ่ะ เออบาสเนาะถ้าสิบห้าล่ะ เออ ถ้าสามสิบอ่ะ ไม่มีในนี้เว้ยนะ สามสิบก็เป็นบาทเพราะอะไรครับเราสามารถสรุปได้ว่าอะไรก็ตามที่สาหารด้วยสามลงตัว อ่านว่า อืมอะไรที่หารห้าลงตัวอ่านว่า อืมถ้าอะไรก็ตามหารทั้งสามและห้าลงตัวอ่านว่า อ่าถ้าที่เหลือ อืมโอเคมาเขียนโค้ดกันใครไม่เข้าใจบ้างโจทย์นี้ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นผมจะเขียนโค้ดตามที่ทุกคนบอกผม ทุกคนเป็น developer โจทย์นี้ง่ายกว่าคิดเกรด ใช่ไหมเออใส่ตัวเลขใส่สกอร์มาแล้วคิดเกรด มันอันนี้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นทุกคนบอกผมว่าเราจะเริ่มทดสอบ test ไหนก่อนดีครับเนี่ยนับนับอะไรก่อนดี นับหนึ่งเนี่ยมีหน้ามาเว้ยนะ โอเค นะ นับหนึ่งนะ
อยากนั่ง
โอ้ยพอดีเมื่อวานไปที่อื่น
ผมนั่งสองเก้าอี้ไว้ไม่จ้า
นะครับเออ อ่ามาหนึ่ง
เก่งเหมือนกันนะ
อืมโอ้ยเขียนโค้ดให้คนดูเนี่ยมือสั่นเลยเนี่ย นะ อ่าชื่อโปรเจกต์ชื่ออะไรดีครับบอกผมหน่อยสิ โอเคโอเคโอเคนะเขาบอกว่าโปรแกรมเมอร์สิ่งที่ยากสุดของโปรแกรมเมอร์คือการตั้งชื่อนะครับ